ค่ะ มาเก็บชะอมด้วยกันนะคะ ฟังเพลงไปด้วยเนาะ เพลงอะอย่างดีนะ คิดมาอุราช้ำหนัก ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย พ่อแม่ผัวรักเต็มที่ เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย ส่วนลูกเมียนั่งเคลียน้ำตา จากไปให้เงินเป็นก้อน ที่นาดอนก็เป็นของภรรยา เอ้ยเอ้ยหมดหมดเอาไปจำนองค่าประกันนายนา พอได้เงินฟ้าก็ทำท่าลืมเมีย เสียใจเด้อกเพแตกแล้วที่มนากลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งให้เมียเก่าเศร้ามอง หอแม่น้องห้องไล่เมียหนีจำลูกเคยอับปี ไล่หนีซะแล้วเศร้า ที่ไม่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องได้เสียก็ว่าแต่เมียซาอุ สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียซาอุไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชั่วยังผัวไม่กลับมา คอยตั้งแต่ไม่เห็นผัวมาหาตน ทราบภายหลังแทบกลางในสมุน ผัวของตน ลงคอยรอ ผู้แล้วบ่ แล้วบ่แต่พี่ก็ยัง นี่คือหัวอก นั่นบ่มีไผฮู้อากาศนะคะดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะอ้วนมากเลยนะคะ กินได้นะคะเนาะอ้วนนะคะ ชะอมชะอมชะอมนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ค่ะเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋านะคะ เรานะคะ นี่นะคะ ต้นชะอมนะคะ ท้องไร่ท้องนานะคะเขากำลังดำนากันนะ อีกอีกหน่อยก็เขียวชะอมนะคะ สวยงามมากนะจ๊ะ นี่นะคะ